แจ้งเตือนข่าวดี รัฐยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2569 สวัสดีนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ เด็กแรกเกิดหรือว่าผู้สูงอายุ รัฐจ่ายเงินช่วยเหลือต่อเนื่องยาวๆจนถึงปี 2569 ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ รัฐบาลยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กอย่างต่อเนื่องในปี 2568 และเตรียมต่อเนื่องไปยาวจนถึงปี 2569 โดยมีรายละเอียดดังนี้ กำหนดการจ่ายเงินรายเดือนปฏิทินปี 2568/2569 ซึ่งตามปกติเงินก็จะเข้าบัญชีทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน หากตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนมาจ่ายในวันทำการก่อนหน้านะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเรามาฟังคุณโยคณากรคงประทีปแจกแจงรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ เชิญรับชมค่ะ
ใครที่ได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องกังวลนะครับท่านยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับการลงทะเบียนใหม่ก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอรัฐบาลชุดถัดไปแม้ช่วงนี้จะเป็นอยู่ในช่วงของการคาบเกี่ยวเลือกตั้งนะครับแต่สิทธิ์นี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านก็จะได้รับในวันที่1มกราคม2569จำนวน300บาทนะครับเข้าบัตรประจำตัวประชาชนก็นำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปรูดซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มอีกเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มต่อ3เดือนเนี่ยนะครับก็ได้รับ80บาทนะก็ไปเป็นส่วนลดค่าแก๊สได้นะครับส่วนคนพิการก็ยังได้เหมือนเดิมครับนะฮะในวันที่20มกราคม69นะครับก็จะได้เงินเพิ่มอีก200บาทสำหรับกรณีคนพิการที่ได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาจะโอนเพิ่มเติมให้นะครับเดิมเนี่ยผู้พิการนะครับก็จะได้รับอยู่800บาทอยู่แล้วใช่ไหมครับนะก็ได้รับจากบัตรสวัสดิการอีก200บาทก็รวมเป็น 1,000 บาทครับฉะนั้นคนที่ได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับท่านก็ใช้ไปเลยต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนใหม่ที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับก็ต้องรอนะครับว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่เมื่อไหร่แล้วเขาจะมีการกำหนดในการตรวจคุณสมบัติใหม่ลงทะเบียนใหม่เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้องรอไปก่อนนะครับ
นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาฝากในวันนี้นะคะ ใครมีปัญหาหรือว่าข้อข้องใจก็สามารถสอบถามได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.ทุกที่ที่ท่านมีที่อยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นๆนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ